รนด์เนี้ยทำแบบออกแนวเหมือนแบบเจ้าหญิงคุณหนูแบบคือมันน่ารักจริงในร้านนี้ทั้งหมดนะคะ ราคา 230 บาทเท่านั้นทุกคน เพื่อนๆอาจจะแบบตกใจในสีสันที่แบบมันเยอะแยะขนาดนี้ว่าเราจะ match กับเสื้อผ้ายังไงนะทุกคน อันนี้เป็นสี <laughs> นี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากันในหัวข้อเปิดกรุกระเป๋า 20 ใบนะคะ เป็นใบที่เดียแบบคัดมาแล้วนะทุกคน แล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่มีน้องสาวนะคะทำให้ข้ออ้างในการซื้อกระเป๋าและแบ่งกันใช้เนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะทุกคน กระเป๋าที่นำมาเปิดกรุให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสไตล์มากทุกคน มีทั้งแบบหวานกรุบ มีทั้งแบบเท่กรุบ แล้วก็มีทั้งแบบว่าใสๆอะไรอย่างเงี้ย คือมีแบบหลากหลายสไตล์มากนะทุกคน มีแนวเกาหลีแนวอะไรมาหมดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามีใบไหนกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ใบแรกนะคะก็จะเป็นใบนี้นะคะ ทุกคน ใบนี้ไม่มีขายที่ไหนนะคะ เพราะว่าเป็นใบที่เราเป็นคนตัดแล้วก็เย็บเองนะทุกคน ก็เพราะว่าตัดและเย็บเองอ่ะ การเย็บมันก็จะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าแบบ handmade แบบว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นผ้าที่น้องสาวเราอ่ะเป็นคนซื้อมาจากร้านผ้าที่ฟิวเจอร์นะอันนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น เหล็กที่สั่งมาจาก Shopee นะคะ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นสายที่แบบเอาของกระเป๋าอื่นมาใส่อีกทีนึงนะทุกคน ทรงก็จะเป็นแบบเนี้ย คือตอนแรกที่สั่งอ่ะ คือไม่แน่ใจว่าน้องอ่ะดูดีหรือไม่ดี คือตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากจะได้ใหญ่ขนาดนี้ทุกคน แต่ว่าพอของมันมา มันใหญ่ขนาดนี้ กระเป๋ามันก็เลยต้องใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็น่ารักดีทุกคน แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ reference ตอนแรกเลยอ่ะ คือต้องการให้มันออกแนวญี่ปุ่น ซึ่งพอทำออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันญี่ปุ่นไหม แต่ว่ามันก็น่ารักนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นใบนี้นะคะทุกคน ใบที่2นะคะ อันนี้เป็น Adidas Trefoil Bum Bag นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 เท่าไหร่เนี่ยแหละทุกคน ไม่แน่ใจว่าที่ไทยอ่ะมีสีนี้ไหม แต่ที่ไทยอ่ะมีสีดำแน่นอน มั้งน่าจะมีแน่นอน นั่นแหละ อันนี้ก็คือแบบน่ารักทุกคน อันนี้มันเป็นแบบว่าคาดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะคาดเอวก็ได้ คาดเอวเอวตรงนี้ เอวก็ได้ ก็คืออันเนี้ยมันให้ความเท่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันยังมีความหวานอยู่ เพราะด้วยสีมันแบบสีแบบออกพีชชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ย แบบน่ารักมากจริงๆ อันนี้คือน่ารักมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนที่แบบใช้กระเป๋าใบนี้ให้นะคะทุกคน อันเนี้ยมันจะมี2ซิปแบบนี้นะ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรอะทุกคน มันก็แค่เป็นแบบเปิดไปแล้วก็ใส่ อย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเรานะ เวลาใช้อะคือเราเป็นคนถนัดขวาใช่ไหม แล้วเวลาใช้อะ เราจะสะพายอย่างนี้ แล้วพอสะพายอย่างนี้เสร็จเวลาเปิดซิปอะมันจะเปิดจากข้างล่างอย่างนี้ทุกคน แล้วพอเปิดมาอย่างเงี้ยบางทีของมันเหมือนจะตกอะเพราะว่าเราถนัดขวาแล้วแบบมาห้อยฝั่งนี้คือมันไม่ถนัดอะแต่ว่าจริงๆมันควรห้อยฝั่งนี้ทุกคน เพราะว่าเวลาเปิดเอาของเนี้ยมันจะได้ไม่ตกง่ายนะคะ ก็นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่แบบใช้แล้วก็รู้สึกได้นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับคนอื่นนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ อันนี้จะแบบเท่กว่าอันเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคาดเอวกับคาดแบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นของยี่ห้อ Freitag หรือว่า คือไม่แน่ใจว่ามัน Freitag โอเคน้องสาวบอกว่า Freitag นะคะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงที่แน่ชัดนะทุกคน คือเหมือนยี่ห้อนี้มันจะไม่มีลายที่ตายตัวนะทุกคนลายผ้าบนกระเป๋าอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาทำมาจากผ้ารถบรรทุก มันก็เลยเหมือนกับว่าแบบได้ลายแบบไหนก็คือจะได้เป็นแบบนั้นไปอะนะ ราคาของแต่ละลายอะก็เหมือนจะไม่เท่ากัน ก็อันนี้เป็นอันที่น้องสาวซื้อมา คือรู้สึกว่าน้องแกจะไปซื้อมาจากแบบ ใน Facebook หรืออะไรไม่รู้เนี่ยแหละไปหามานะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ เปิดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่แล้วก็มีซิปหนึ่งอันตรงนี้ นะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็ให้แนวแบบว่าแมนๆบ่อยๆขึ้นมากว่าใบเมื่อกี้นะคะ ซึ่งน่ารักเหมือนกันใบนี้ ใบนี้ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าใบเมื่อกี้นิดนึงนะ ใบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4,900 ถึง 5,500 นะทุกคนก็ไปลองตามหากันดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบราคาที่มันแน่นอนเนี่ยเป็นยังไง คือเราแทบจะไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย แค่แบบว่า เอามาให้ดูว่าอันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เราชอบใช้นะคะ ใบต่อมานะทุกคนก็จะเป็นใบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Jill Stuart นะทุกคน อันนี้ชื่อว่า Jill Stuart Multi-Way นะคะ อันนี้จะเป็นใบที่เวลาเราไปที่ญี่ปุ่นนะแล้วไป Lawson หรือว่าไอ ร้านสะดวกซื้อของญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วเขาจะขายเป็นนิตยสารด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแบบพวกกระเป๋าพวกนี้แบบแนบติดอยู่กับพวกนิตยสารพวกนั้น เวลาเราซื้อนิตยสารนะก็เท่ากับว่าจะได้กระเป๋าไปด้วยเลยฉะนั้นทำให้ราคานิตยสารก็จะไม่ได้ถูกนะทุกคน ก็เพราะว่าเขาจะต้องบวกราคากระเป๋าเข้าไปแล้ว แต่มันก็จะทำให้เราเหมือนยังอยากซื้อนิตยสารอยู่ด้วยอะ เก็ตใช่ไหมทุกคนนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ อันเนี้ยมันชื่อ Multi Way เพราะว่ามันใส่ได้3แบบค่ะทุกคน คือมันใส่ได้หลายแบบมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่ามันใส่ได้แบบไหนบ้าง คือแบบแรกนะก็คือใส่ได้แบบเนี้ย แล้วก็สะพายไปเลยแบบนี้ เอาอันนี้ออกนะคะ แบบที่2ก็คือ อย่างนี้ แล้วก็ สะพายแบบนี้ไปเลยแบบเก๋ๆ ก็คือแบบเหมือนมี2ใบนะคะ แบบที่3ก็คือใส่แค่อันนี้อย่างเดียว เอาอันนี้ออก เนี่ยมันจะมีห่วงเกี่ยว เอาออกได้นะคะ ใส่มีแค่อันนี้อย่างเดียว แล้วก็แบบที่4นะทุกคนก็คือ คาดเอว เอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็เนี่ยเอาอันเนี้ยคาดเอว เดี๋ยวใส่ให้ดู เนี่ยเอาแบบเนี้ย คาดเอวเราไปเลย ก็คือหลายแบบมากๆ แล้วแต่แบบเพื่อนๆจะอยากไปแบบ custom ยังไงได้เลย เพราะว่าข้างหลังอ่ะเขามีอันเนี้ยให้สอดเข้าไปแบบให้ใส่สายคาดเข้าไปได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแบบน่ารักจริงทุกคน กระเป๋า Jill Stuart น่ารักนะหลายอันคือแบบน่ารักมาก ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นใบที่5นะคะ ก็คือใบนี้เลยนะคะ ทุกคน ใบนี้ก็จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆ แล้วก็มีความแบบระบายระบายตรงนี้ แล้วก็สีเหลืองหวานมากนะคะ อันนี้จะเป็นใบที่น้องสาวเรานะคะ ไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะ คือไม่แน่ใจว่าน้องอะซื้อมาจากร้านไหนชื่ออะไรคือไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากอันนี้ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูทุกคน ซึ่งมันใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ นี่ แบบเนี่ยใหญ่มากใส่กระเป๋าตังค์ลิปโทรศัพท์ power bank คือแบบได้มากๆ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นทรงนะคะ ไม่แบบไม่บูบี้ง่ายอ่ะ แล้วตอนนั้นคือเรากับน้องอะยังไม่มีกระเป๋าแบบสีเหลืองทั้งคู่ อันนี้ก็คือน่ารักกรุบเพื่อนๆอาจจะคิดว่าการใช้กระเป๋าสีเหลืองอะแต่งตัวยาก คือสำหรับเราอะเราว่ามันไม่ยากเลยนะ คือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเราใส่แบบชุดกระโปรงสีชมพูอะเราก็ห้อยกระเป๋าสีเหลือง คือไม่รู้ว่าคนอื่นคิดว่ามันเข้าไหม แต่เราก็ยังคิดว่ามันเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะ วันนั้นก็คือแบบเราก็คิดว่ามันน่ารักดีอะมันก็ไม่ได้แย่ เพราะมันในความรู้สึกเราคือมันไปในโทนสีหวานเหมือนกันนะทุกคน น้อยแต่มากปะ ไม่ มันก็ไม่น้อยอะเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าสีเหลืองใบที่2นะทุกคน ก็จะเป็นของ Gracegift นะคะ ก็จะเป็นแบบหมีพูแบบนี้นะทุกคน อันนี้ Gracegift X กับ Disney แล้วนี่เขาก็ทำหมีพูออกมานะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็มีกิมมิคเป็นตรงนี้อีกที่แบบน่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นผึ้งกับอะไรนะ โถน้ำผึ้งของหมีพูอะทุกคน อันเนี้ย Gracegift นะคะ เป็นแบรนด์ไต้หวันนะทุกคน ตอนนั้นเราไปเที่ยวไต้หวันนะคะ แล้วก็ซื้อมาในราคา 799 ที่เป็นค่าเงินไต้หวันนั่นแหละ แต่ว่าที่ไทยอ่ะก็มีขายนะคะ เพราะว่า Gracegift อ่ะนำเข้ามาที่ไทยแล้วทุกคน แต่ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทเลยอ่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบแพงกว่าซื้อที่ไต้หวันอยู่แบบประมาณนึงเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเวลาใช้พวกกระเป๋าอ่อนๆแบบนี้มันก็จะมีความเลอะง่ายนิดนึง เพื่อนๆก็ต้องระวัง แล้วข้างในอ่ะก็จะเป็นแบบเหมือนผ้าธรรมดาเลยอะทุกคน เป็นผ้าเหมือนมีความเงาเงานิดนึง ไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้แบ่งเอาไว้ แล้วก็เป็นที่แบบโล่งๆตรงนี้เลย ค่อนข้างจุของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ใบต่อมานะคะ ก็ยังเป็นของ Gracegift อยู่นะทุกคน อันนี้จะเป็นมินนี่นะคะ มินนี่ backpack นะทุกคน แต่ว่าจะเป็นแบบใบจิ๋วอะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีแบบสายให้สามารถห้อยได้ว่าเราอยากจะห้อยเป็นแบบไหนนะทุกคน คือสายอะมันอยู่ข้างใน ว่าเวลาเราเก็บไว้เราเอาสายยัดไว้ข้างใน มันจะได้ไม่แบบ ไม่รุงรังอะทุกคน อ่ะ ให้ดูข้างในก่อนเลย ข้างในอะมันจะเป็นเหมือนผ้าแนวกำมะหยี่นะคะ มีช่องตรงนี้1อัน แล้วก็มีช่องตรงนี้อีก1อันนะคะ แล้วก็เป็นโล่งๆแบบนี้เลย ข้อเสียเลยนะทุกคน ของผ้าแบบเนี้ย คือเวลาเราเก็บลิปสติกเครื่องสำอางหรือว่าพวกปากกาต้องระวังมากๆ เพราะว่าพอมันเลอะพวกลิปหรือปากกาปุ๊บอะไอ้น้ำหมึกที่มันเลอะมันจะเหมือนแผ่ออกไปข้างแบบแผ่ไปนิดนึงอะนั่นแหละ คือมันจะเหมือนแผ่เป็นวงกว้างอะทุกคน ซึ่งมันทำให้กระเป๋าไม่ค่อยสวย นี่นะคะ รอยเลอะ มันจะมีรอยเลอะอยู่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม นั่นอะมันแผ่นิดนึงอะทุกคน เศร้ามาก โอเค ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆสามารถเอาสายเนี่ย สาย อันนี้คือสายที่เขาให้มานะคะ มันจะมี2สาย นี่ จะมี2สายแบบนี้ เราจะแบบทำเป็นแบบแบ็คแพ็คธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใช้1สายนะคะ ทำเป็นห้อยแบบนี้ก็ได้ ห้อยแบบสะพายข้างอะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะห้อยแบบสะพายข้างก็จะเป็นแบบนี้นี่แล้วเราก็แบบ สะพายข้างไปแบบนี้เลยก็จะให้ความน่ารักแล้วก็แปลกอีกแบบหนึ่งนะน่ารักดีอันนี้ก็น่ารักสีก็น่ารักนะทุกคนต่อจากกระเป๋าสีชมพูเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสีชมพูที่หวานมากอีกหนึ่งใบนะคะทุกคนอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะชื่อว่าแบรนด์ Samantha ถ้าอ่านไม่ผิดชื่อว่าแบรนด์ Samantha นะทุกคนอันนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่น้องสาวเราก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยอันนี้จะเป็นแบบ ทรงอย่างนี้นี่ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่เลยอะแบบใบก็ใหญ่ด้วยเนี่ยปิดหน้าได้ใหญ่เลยทุกคนแล้วมันก็จะเปิดตรงนี้นะคะเป็นตัวล็อกนี้ แป๊กก็เปิดขึ้นมา แล้วข้างในก็คือจะแบบว่าเป็นโล่งๆแบบนี้เลยคือจุของได้เยอะมากแล้วก็ตรงนี้มีช่องหนึ่งอันนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นซิป ที่แบบติดกับกระเป๋าไปนะ ใบนี้ใช้แล้วให้ความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบคุณหนูมากอะแล้วสีมันก็คือหวานมากคือเขาอะแบรนด์เนี้ยทำแบบออกแนวเหมือนแบบเจ้าหญิงคุณหนูแบบคือมันน่ารักจริงทุกคนลองไปดูได้ลองไปหาดูได้นะคะแบรนด์นี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบน่ารักจริงๆทุกคนอีกใบหนึ่งก็จะเป็นของน้องสาวเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นแบบน้องกำลังเห่อมากเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะคะอันนี้เป็น น้องมะม่วงจังอะทุกคนรู้จักกันหรือเปล่าที่แบบคุณวิสุทธ์เป็นคนวาดรูปน้องเขาอะนะคะอันนี้คือน้องมะม่วงจังอันนี้ก็จะเป็นซิปแบบนี้แล้วก็ เป็นโล่งๆอะโล่งๆเลยแบบโล่งๆใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าแบบช่องให้ใส่หนึ่งอันแค่นั้นนะอันเนี้ย น่ารักดีทุกคนกระเป๋าผ้าก็เบาๆอันนี้ก็ราคาประมาณ950 บาทนะคะสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของน้องมะม่วงนะทุกคนต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นใบนี้นะอันนี้เป็นเบาๆแบบ Rainbow Bag อะทุกคนอันนี้คือจะแบบว่า รู้สึกมันจะมี2สีนะคะอันนี้จะเป็นสีเข้มกับจะมี rainbow ที่มันเป็นสีอ่อนกว่าหน่อยนึงอะนะคือตอนที่เขาออกแบบ rainbow มาตอนนั้นคือมีดาราหลายคนใช้แล้วก็แบบถ่ายรูปลง Instagram เยอะมากแล้วมันก็ทำให้แบบ อยากได้นั่นแหละแล้วก็เลยไปซื้อมานะคะอันนี้ก็ ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะทุกคน อันเนี้ยคือมันน่ารักมากเพื่อนๆอาจจะแบบตกใจในสีสันที่แบบมันเยอะแยะขนาดนี้ว่าเราจะแมทกับเสื้อผ้ายังไงนะทุกคนคืออย่างตอนเนี้ยที่แต่งตัวอย่างนี้อยู่อ่ะก็ยังสามารถแมทได้นะคะกับแบบนี้ทำให้แบบว่าจากแบบตอนแรกที่แบบดูมีแค่ขาวดำ ดูมีสีสันขึ้นมาเลยเพื่อนๆอันนี้ก็คือแบบน่ารักนะคะแล้วก็แต่งตัวง่ายนะจริงๆแล้วว่าแบบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ใช้อันนี้ได้ไม่ว่าจะใส่เสื้อยืดสีอะไร ก็ใช้กระเป๋าใบนี้ได้นะคะเพราะมันจะต้องแบบแมทได้อยู่แล้วอะเพราะด้วยความที่อันนี้มันสีสันอยู่แล้วอะนะซึ่งใบนี้มันน่ารักมากแล้วมันก็ใส่ของได้เยอะมากนะคะเนี่ยมันยังมีเสียงเหรียญที่แบบว่าเราเพิ่งใช้ไปเองนะทุกคนเพราะว่าวันก่อนเพิ่งใช้ไปที่ห้างมานะคะใบต่อมานะคะทุกคนอันนี้คือแบบว่าเป็นใบแบบ ที่แบบว่าน่ารักมากอันนี้จะเป็นน้องกระต่ายนะคะอันนี้แม่ให้มานะคะอันนี้แบบแม่คีบจากตู้ตุ๊กตาแล้วก็ได้แล้วก็ให้มานะคะอันนี้ก็เลยใช้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะคะทุกคนมันแบบมันน่ารักมากแล้วมันก็นุ่มนิ่มมาก อันนี้จะมีสายโซ่ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราเก็บสายโซ่ไว้ข้างในนะ สายโซ่จะเป็นสีทองแบบนี้ แล้วก็ห้อยติดกับตรงนี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตอนที่เราใช้ให้ดูนะ ว่ามันน่ารักจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ มันคือเห็นแบบนี้มันก็ไม่ได้เล็กนะ มันก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วมันก็แบบ หนาอยู่เหมือนกันนะทุกคน กันกระแทกได้ดีเลยอันเนี้ย ใบต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระเป๋าผ้าสีดำอันนี้เลยนะคะ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากไปซื้อตามนะคะ ก็ให้ search หาไปใน Twitter หรือว่าใน Shopee นะคะ ให้หาว่ากระเป๋าโดยอง NCT นะคะ ทุกคนก็จะขึ้นมาเลยเป็นกระเป๋าใบนี้ เพราะว่าใบเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Posh Project นะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์ที่แบบเหมือนโดยอง NCT เขาเลือกใช้อะแล้วเหมือนหลายคนก็แบบไปซื้อตามกันเต็มเลยนะคะ ทุกคนใบนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 เท่าไหร่เนี่ยแหละทุกคนประมาณนี้ อันนี้เป็นใบที่เรากดมาจาก G Market เองนะคะ แต่ว่าสามารถหาซื้อได้ตามแบบที่เราบอกไปเลยนะ มันก็จะเป็นกระเป๋าผ้าที่แบบน่ารักอะทุกคน แล้วก็ แบบเนี่ยโล่งๆไม่มีอะไร มีกระดาษชู่ ไม่มีอะไรเลย ใส่ได้แบบใส่ของได้เยอะมากนะคะ เบา แมทเข้ากับชุดได้ง่ายนะคะ ใส่ได้กับวันสบายๆก็ได้ หรือว่าวันที่จะแบบให้ความรู้สึกที่เท่ขึ้นมาหน่อยก็ได้เหมือนกัน ปรับสายสั้นสายยาวได้นะคะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าอีกอันนึงที่ซื้อมาจากเกาหลีเหมือนกันทุกคน อันเนี้ย เป็นกระเป๋าที่ซื้อมาจากเกาหลี แต่ว่าที่ไทยขายถูกกว่ามาก แล้วก็มีที่ไทยแบบเต็มไปหมดเลยทุกคน อันนี้คือซื้อมาตอนที่ไปเที่ยวเกาหลีนะคะ ซึ่งราคาก็คือไม่ได้ถูกเลย ซื้อมาที่แบบทงแดมุน ทงแดมุน ดงแดมุน ตรงนั้นอะที่มันจะเป็นตึก art หน่อยอะทุกคน แล้วแบบราคาก็คือไม่ได้ถูกอะมันน่าจะหลายร้อยมากตอนนั้นที่ซื้อมาถ้าจำไม่ผิดแล้วพอกลับมาไทยทุกคนพอน้องสาวเห็นนะคะ ว่าเราซื้อใบนี้มาน้องสาวก็บอกเลยว่าที่ไทยก็มีขายแล้วก็ถูกกว่าด้วย ก็นั่นแหละถ้าเพื่อนๆอยากได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ ให้พิมพ์ไปใน Shopee ว่ากระเป๋าสานสะพายข้างทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงกล่อง มันจะขึ้นมาทันทีทุกคนเราไปหามาแล้วนะคะ มันอยู่ที่ราคาประมาณแบบ150 บาทอะและนี่คือซื้อมาแพงกว่ามากนั่นแหละ แต่ว่าก็ซื้อมาแล้วแล้วก็ใช้บ่อยมาก แล้วก็ความรู้สึกคือแบบทรงอะทรงของเขาอะค่อนข้างแข็งแรงนะทุกคนเนี่ยมันเหมือนเป็นน่าจะเป็นเหล็กข้างในตรงเนี้ยแข็งแรงมาก และข้างในอะก็คือน่ารักด้วยนะคะ เป็นแบบผ้าแบบลายดอกไม้แบบนี้ ใส่ของได้เยอะนะ แบบโอเคนะ แบบเพราะว่าแต่ว่ามันจะเป็นทรงนิดนึงอะก็คือใส่กระเป๋าตังค์ลิปแล้วก็ power bank อะไรแบบนี้ได้แบบที่เบสิกอะได้ หรือว่าจะใส่กระดาษทิชชู่หรือใส่อะไรเข้าไปได้อีกเยอะมากมายนะคะ แต่ว่าต้องจัดให้มันเป็นระเบียบนิดนึงจะไม่สามารถแบบยัดยัดยัดเข้าไปอะแล้วก็ปิดมันจะปิดไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องจัดให้มันเป็นระเบียบนิดนึง แต่ว่ามันน่ารักดีพอใช้อันเนี้ยก็ให้ความรู้สึกเป็นสาวแบบ สาวหวานรักธรรมชาติขึ้นมาเลยทันทีต่อมานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใบที่เท่าไหร่แล้วนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาจากเว็บ EZBuy นะคะ หรือ EasyBuy เนี่ยแหละ ที่สั่งมาจากของจีนนะทุกคน คืออันเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะคะ สั่งมาประมาณแบบ 3-4 ใบเลยอะจาก EZ Buy ตอนนั้นอะอันนี้ราคา 230 บาททุกคน แต่ความเศร้าคือตอนนี้ใน EZ Buy ในช็อปที่เราเคยซื้อมา มันไม่ได้มีขายแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปดูได้ เพราะว่าเขาว่ามีอัปเดตกระเป๋าแบบอื่นขึ้นมาอีก แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงอะลองไปดูกันเพื่อนๆ คือมันน่ารักมาก อันเนี้ยที่เลือกทรงนี้มานะ เป็นเพราะว่าทรงเนี้ยให้ความรู้สึกแบบ เกาหลีอะไม่รู้ว่าแบบรู้สึกอย่างนั้นไหม มันเป็นเหมือนแบบกระเป๋าเหมือนทรงนักเรียนนิดนึงไหมอะไม่รู้มันต้องเรียกว่ายังไง มันจะเป็นอย่างนี้ แบบเหลี่ยมๆนิดนึง แล้วก็มีกระเป๋าช่องนี้อีกอันนึงนะคะ มันจะเป็นแบบแป๊กแบบนี้ทุกคน เนี่ยแล้วก็มี2ช่องแบบนี้ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนใช้กระเป๋าใบนี้ให้ แล้วว่ามันน่ารักมาก แล้วที่สำคัญก็คือราคาถูกมากนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะสั่งจากเว็บ EZ Buy อะเราแนะนำว่าต้องไม่เร่งรีบในการใช้อะทุกคน มันจะต้องรอของหน่อย สักประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะสั่งจากเว็บ EZ Buy อะเพื่อนๆจะต้องดูรีวิวที่แบบคนซื้อไปแล้วเขาถ่ายมาจากสินค้าจริงนะคะ ต้องเช็คทุกร้าน อย่าแบบถูก อันนี้ถูกมาก แล้วก็สั่งเลยโดยที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะทุกคน เพราะว่าบางทีแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนแบบโกงหรือเปล่า และที่สำคัญคือมันสั่งมาจากจีนด้วย แล้วมันก็รอนานแล้วก็ไกลด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรมันอาจจะแก้ยากนะ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าจาก EZ Buy เหมือนกันทุกคนจากร้านเดียวกันเมื่อกี้เลยนะคะ นี่เป็นแบบทรงแบบนี้นะคะ อันนี้คือซื้อมา2สีเลยทุกคน ด้วยความที่แบบรู้สึกว่าทรงเนี้ยมันน่ารักมาก มันเป็นน่าจะเป็นหนัง PU นะคะ อันนี้ เนี่ยสีดำก็คือน่ารักมาก อันนี้เอามาห้อยเองนะคะ เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้ใส่ของได้เยอะมาก อันนี้คือใส่ของได้เยอะมากๆๆๆจริงๆ นี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีซิป1อันตรงนี้นะคะ อันเนี้ยใช้ไปเรียนตอนมหาลัยบ่อยมาก คือแบบใส่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ แล้วก็ยัดแบบพวกอะไรอะพวกดินสอยางลบปากกาอะไรยัดๆใส่เข้าไปแล้วก็ไปเรียนได้เลย ง่ายสะดวกมากๆ แล้วทรงมันสวยจริงใช้ทั้งไปเรียนแล้วก็ไปเที่ยวอะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ตั้งแต่ปี 2018 แล้ว แล้วก็ยังดีอยู่เลย แต่ว่าพวกกระเป๋าแบบเนี้ยมันก็ราคาถูกใช่ไหม230 บาท มันก็จะไม่ได้เย็บดีมากนะทุกคน แต่ก็ถือว่าโอเคมากแล้วก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบสุดท้ายนะคะ ที่ซื้อมาจาก EZ Buy ร้านเดียวกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็เป็นสีที่แบบชอบมาก อันนี้จะเป็นสีเขียว สีเขียวแบบอารมณ์เหมือนแบบชาๆนิดนึง ไม่รู้มันต้องเรียกว่าเขียวอะไรนะทุกคน แต่ว่ามันน่ารักมาก แล้วก็ยังไม่มีกระเป๋าสีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเปิดแพ็คเหมือนกันนะทุกคน เปิดมาข้างในก็คือแบบกว้างเหมือนกัน อันนี้ใช้บ่อยมาก ใช้แบบไม่รู้จะใช้อันไหนก็คือใช้อันเนี้ย มัน คือมันเข้ากับชุดง่ายด้วยอะด้วยความที่สีมันไม่ได้ฉูดฉาดนะคะ มันเป็นเขียว ต้องเรียกว่าอะไร เขียวขี้ม้าหรือเปล่า หรือเขียวชาเขียว นั่นแหละ อันเนี้ยก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่ารัก แล้วก็ใบเนี้ยรู้สึกจะมีใน Shopee นะคะ ก็ลองไปหากันดู อาจจะพิมพ์หาไปว่ากระเป๋าแฟชั่นแนวเกาหลีหรืออะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นมา ให้นะคะ อันนี้ก็ 230 บาทเหมือนกัน กระเป๋าที่ซื้อจากเว็บ EZ Buy ร้านนี้ทั้งหมดนะคะ ราคา 130 บาทเท่านั้นทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าใบจิ๋วอันนี้ซื้อมาตอนที่เราเรียนอยู่ที่จีนนะคะ สั่งมาจากเว็บเถาเป่านะทุกคน อันนี้มันใส่ได้2แบบนะคะ ก็คือถือแบบนี้ หรือว่า จะมีเนี่ยเขาจะมีโซ่ยาวให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สะพายได้เลยเนี่ยมีความน่ารักเก๋มาก แต่ว่าคือมันจะแบบเล็กมากๆนะทุกคนแล้วโซ่ที่สำคัญคือโซ่เบา เพราะว่าราคาเขาถูกอ่ะ อันนี้ประมาณ 35 หยวนนะหรือว่า 175 บาทนะคะ คือตอนที่เราซื้อไปที่จีนนะเราใช้ที่จีนนะมันใช้ได้สะดวกทุกคน เพราะว่า คือต่อให้มันแบบมีเล็กแค่นี้เราก็ใส่แค่ลิปกับกระดาษทิชชู่อะทุกคน เพราะว่าที่จีนอะจำเป็นมากๆนะคะ ทุกคนว่าเราต้องพกกระดาษทิชชู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราไม่พกกระดาษทิชชู่อะเราเข้าห้องน้ำเราจะไม่มีกระดาษทิชชู่ใช้เลยนะคะ เพราะว่าที่จีนอะ ห้องน้ำสาธารณะเขาจะไม่มีกระดาษทิชชู่ให้ฟรีนะทุกคนต้องพกกันเองหมดเลยนะคะ มันก็ง่ายใช่ไหมมันไม่ต้องพกแบบไม่ต้องใส่มือถือหรือไม่ต้องใส่กระเป๋าตังไปเพิ่มอะเพราะว่าที่จีนเขาเป็นแบบสังคมไร้เงินสดไง แต่ว่าถ้าที่ไทยอะเราจะพกเงินอย่างเงี้ย มันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าใบมันเล็กมากแล้วที่สำคัญคือช่องตรงเนี้ยมันแคบมากมันต้องอ้าอย่างเงี้ยในการที่เราจะหยิบ ข้างในอะถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากก็คือแบบซื้อมาถ่ายรูปเป็น prop ก็ได้นะคะ อันเนี้ยที่เราเอามาพูดอะเพื่อนๆอาจจะแบบถามว่าเออแล้วมันจะหาซื้อได้ไงอย่างงี้ใช่ไหมคือมันสามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะคะ พิมพ์ไปว่า กระเป๋าจิ๋วแนวเกาหลี กระเป๋าแฟชั่นเกาหลีกระเป๋าจิ๋วอะไรแบบนี้คือมันจะมีขึ้นอันนี้ให้เลย เพราะว่าเราลองไปหามาแล้วนะคะ มันมีแน่นอน ลองไปดูกันนะคะใน Shopee อันนี้ก็เป็นใบที่ 19 นะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า A Treasure Box นะคะ อันนี้เป็นสี นี้ อันนี้เป็นสี เราไม่รู้ชื่อสีนะคะทุกคนเป็นสีนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,800 ถึง 2,900 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นทรงแบบนี้นะ ก็อันนี้เปิดมา ก็จะเป็นเขาจะแบ่งเป็น 3 ช่องแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มีช่องแบบติดกับกระเป๋าข้างหลังตรงนี้ 1 ช่องนะคะ แบรนด์นี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะสั่งนะคะ ก็ต้องไปแบบติดตามใน Instagram ติดตามใน IG ของเขาอะเขาจะบอกช่วงเวลาที่จะเปิดให้จองอะทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าเขาจะไม่ได้มีตลอดเวลานะ ถ้าสั่งจองตอนนั้นไม่ทันอะก็ต้องไปซื้อแบบมือสองเลยอะไรพวกนี้เอานะคะ แบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่เรียบหรูดูดีอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะทุกคนในราคาที่แบบว่าไม่ได้โหดเกินไปขนาดนั้นนะ เนี่ย แล้วงานเย็บอะไรก็คือแบบก็คือดีนะ โอเคเลยนะ โอเคมากๆเลยนะ ดูดีใช้วัสดุที่โอเคมากๆนะคะ ต่อมานะคะทุกคนก็คือจะเป็นแบรนด์สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า แพทติชานะคะทุกคนแพทติชานะคะ อันนี้ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ที่มีอยู่ใน Instagram นะคะ แล้วก็จะมีขายที่ ช็อป SOS บางสาขาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีสาขาไหนบ้างนะ สามารถเข้าไปดูที่แบบ ที่ IG ของแบรนด์นี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีพีชนะทุกคน อันนี้เป็นสีที่เราซื้อมาจากกดมาจากใน Shopee นะคะ ก็คือติดตาม Instagram เขาเนี่ยแหละ แล้วก็ พอเขาบอกว่าใบเนี้ยจะลดแต่ลดใน Shopee ก็คือไปซื้อที่ Shopee เลยนะคะทุกคน อันนี้จะอยู่ที่ราคา 1,990 บาทนะคะ มันก็จะเป็นแบบมีเป็นทรงแบบนี้นะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นแบบนี้นะคะ คืออันนี้มันจะเปิดได้2ระดับ ก็คือเปิดได้อันนี้อันนึง แล้วก็เปิดอันนี้ปุ๊บได้อีกอันนึง อันนี้จะเป็นช่องแบบที่ติดกระเป๋านะ อาจจะแบบใส่มือถือหรือใส่อะไรที่หยิบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยก็จะแบ่งเป็น2ช่องนะ อันนี้จะเป็นสาย เดี๋ยวจะหยิบสายออกมาให้ดู อันนี้แบ่งออกเป็น2ช่อง คือช่องนี้กับช่องนี้ แล้วก็มีซิปตรงกลางนะคะ มีง้างได้ขนาดนี้เลย แล้วก็มีซิปที่ติดกับ กระเป๋าข้างหลังตรงนี้อีกนะ ก็จะเป็นแบบนี้ สายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบ2สายที่แบบปรับอย่างเงี้ย ปรับไปปรับมาได้ เราอาจจะสะพายแบบเป็นสายเดียวอย่างนี้ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่ง หรือว่าจะแบ่งเป็นสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้ความเก๋อีกแบบนะทุกคน แต่ข้อเสียเลยนะที่เราสัมผัสได้ของกระเป๋าใบนี้นะ คือเรารู้สึกว่ามันหนักมาก ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่ว่าที่หนักเลยนะคะ ก็คือโซ่เนี่ยหนักมากทุกคนแบบหนักจริง เดี๋ยวเราจะให้ดูความเร็ว ตอนที่มันตกลงไปนะ คือมันหนักเลยอะดูนะ คือหนักอะ คือถ้าแบบใช้ทั้งวันอะแล้วใส่ของเข้าไปอีกอะแล้วสะพายตลอดอย่างเงี้ย คือมันปวดเลยอะความรู้สึกเราคือมันปวดอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้ใช้มันบ่อยขนาดนั้น แต่ว่าทำไมถึงเอามาพูดในคลิปที่เปิดกุเราเลือกมานะคะ ก็เพราะว่าเราชอบสีมันมาก แล้วก็ชอบทรงมันด้วยนะคะ คือต่อให้น้องเขาหนักอะเราก็เลือกวันที่ใช้ว่าวันที่ไม่ได้ออกไปทั้งวันขนาดนั้น ออกไปไม่นานมากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้ถือว่าโอเคไม่แย่นะคะ แต่ว่าข้อเสียอีกอันนึงนะคะ ที่เจอเลยก็คือ ไอ้ตรง เพราะว่ามันเป็นแป๊กๆอะทุกคนเวลาเปิดเงี้ย พอเปิดไปนานๆเงี้ย มันจะแบบเหมือนมันดึงไอ้ที่ปิดอันเนี้ยให้มันเหมือนแบบมันจะเริ่มที่จะขาดนิดนึงอะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ลองดูว่ามันจะมีแบบสีขาวๆนิดนึงเหมือนมันเริ่มที่จะขาดนิดนึงแล้วอะเวลาใช้อะก็ต้องเหมือนระวังว่าแบบเนี่ยเวลาจะเปิดอะก็คือให้เอามือข้างนึงอะยันอันนี้เอาไว้ไม่ให้มันลังดึงเกินไปแล้วก็ค่อยเปิด แบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดเร็วนะเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกระเป๋า 20 ใบที่วันนี้เดียนำมาเปิดกรุให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใบไหนนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าลองดูกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใน description box นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน พูดมาขนาดนี้จนคอแห้งแล้วนะ ต้องกดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมพูดคุยกันที่คอมเมนต์ข้างใต้นี้ด้วยนะคะ อยากให้เดียแบบมาเปิดกรุหรือทำอะไรก็สามารถบอกได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย